สวัสดีครับผม วันนี้พบกับน้าเอ้วครับ ตอนนี้อยู่ถนนสุรวงศ์อยู่ครับพี่น้อง อยู่หาผู้โดยสารอยู่ เบิ่งว่าสิมีอยู่บ่น้อมื้อนี้เนาะ เอายาวๆเลยครับเบิ่งท้องถนนนำกันเนาะครับเนาะ ชมบรรยากาศนำกัน ครับผม ไปกันเลย นี่ครับวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ ถนนกะสีโล่งๆสักหน่อย สิแล่นเจริญกรุงครับ เลี้ยวซ้ายเข้าเจริญกรุงเนาะเลี้ยวซ้ายแล้วครับนี่ ครับผม อ่ะไปเรื่อยๆเนาะ เบิ่งว่าสิมีผู้โดยสารบ่ นี่ก็เข้าถนนเจริญกรุงครับสิมุ่งหน้าไปนู่นแหละครับท่าน้ำสาทร นี่แยกบางรัก ถึงแยกบางรักแล้วครับผม แยกตอกจันครับ ซาเทียม โรงแรมซาเทียมครับอยู่ข้างในฮะ ตอนนี้ก็ถึงนี่ครับบ้านใหม่ครับแปดสิบห้าครับเจริญกรุงแปดสิบห้า ถึงบ้านใหม่ฮะ มุ่งหน้าไปครับ อีกบ่ไกลก็ถึงเอเชียทิกแล้วครับผม เจริญกรุงเลยเอเชียทิกมาแล้วครับเนี่ย เงียบครับผมก็ยังเงียบอยู่บ่ค่อยมีคนดอกครับ เลี้ยวซ้ายถนนตกครับตรงไปก็ โรงพยาบาลเจริญกรุงแต่เราเลี้ยวซ้ายออกพระรามสามครับ อ่า ออกพระรามสาม นี่ถนนพระรามสามครับผม เดี๋ยวผมสิมาให้เบิ่งพระรามสามนะครับเห็นข้างหน้านะครับผม มันสิมีเส้นทึบเนาะ นี่คันเข้ามาเหยียบเขตไอ้ตัวแดงนี่ลัดไปออกขวาเพื่อสิออกไปทางนั้นนะ ผมเจอมองนี่ละกล้องครับนี่นี่นี่แถบนี่ ห้ามเหยียบเป็นเด็ดขาดแดงขาวนี่ครับเหยียบนี่กล้องอันโตข้างบนนะสะพานนะ มันส่องเลยครับ เจอเลยผมนะ <laughs> ห้าม ทับเส้นทึบเป็นเด็ดขาดครับหม่องนี่เข้มขนาดได้หม่องนี่ ฝากไว้กับผู้ขับรถเด้อครับ <laughs> นี่ก็แยกสาธุเนาะครับผมเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายออกถนนสาธุประดิษฐ์นะครับผม หม่องนี่ระวังเด้อครับคันว่าก็ได้ทางเม่นตำรวจนี่กับแท็กซี่สุดยอดได้หม่องนี่ จับฮะป้ายไม่ติดป้ายในเสื้อ โดนฮะ แยกสาธุประดิษฐ์ครับนี่ข้างหน้าครับผม นี่เป็นแยกสาธุประดิษฐ์ สุดสาธุประดิษฐ์ถนนจันทร์ครับผม เลี้ยวขวาออกถนนจันทร์ครับ มุ่งหน้าไปนราธิวาสครับถนนนราธิวาสครับ ครับผมถนนจันทร์แล้วตรงนี้ ตอนนี้ก็เลี้ยวซ้ายฮะ เลี้ยวซ้ายนราธิวาสฮะ แยกสาทรนะครับนะ สาทรนราธิวาสแยกนี่ครับ เลยไปก็บ่มีคนนะครับผม ยังเงียบอยู่ครับ อ่า อยู่ซ้ายมือนี่ก็เป็นตึกมหานครครับผม นี่ก็ สถานีรถไฟช่องนนทรีนะครับนี่มองนี่ นี่ครับผมมองนี่นะครับ แยกอันนี้ครับผม นราธิวาสเนาะครับผม อืมสุรวงศ์ ยังบ่มีคนครับยังเงียบอยู่ได้สองรอบเนาะ ก็มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะครับผม พอคลิปมันก็ยาวแล้ว โอเคครับถ้าเราชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แด่ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับผม